ไปที่เรื่องราวของน้องนิคุณทารกวัย 2 เดือนนะคะ น้องนอนอยู่กับคุณยาย คุณยายให้นมแล้วก็นอนอยู่ข้างๆ
ครับ
นอนกันอยู่นะคะ ในบริเวณบ้านที่ด้านล่างเนี่ยใต้ถุนเนี่ยเสาบ้านปักลงไปใน ร่องน้ำมันเป็นน้ำคลำเป็นขยะอยู่ข้างล่าง
ครับ
แล้วปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยพอคุณแม่ตื่นขึ้นมาเนี่ยถามยายว่าหลานไปไหน นี่คุณอายุ 2 เดือนแล้วนะคะ หาไม่เจอ นึกว่าคนอุ้มไปเล่นจนกระทั่งช่วงเย็นหายังไงก็ไม่เจอจริงๆต้องไปแจ้งตำรวจ น้องกลายเป็นศพจมน้ำคลำอยู่ใต้ถุนบ้านตรงกับเบาะนอนโดยที่ไม่รู้ว่าตกลงไปข้างล่างได้อย่างไรเด็กอายุ 2 เดือนค่ะ เป็นเรื่องราวที่ครอบครัวของน้องนิคุณรวมไปถึงพวกเราทุกคนที่ติดตามข่าวนี้ก็สงสัยมากนะคะว่าเด็กทารกอายุแค่ 2 เดือนนะคะ จะร่วงจากพื้นบ้านซึ่งเป็นพื้นไม้เนี่ยตกลงไปตรงใต้ถุนบ้านได้อย่างไรเพราะว่าตรงจุดที่น้องนอนเนี่ยแล้วก็มีผู้ใหญ่อยู่รายล้อมด้วยเนี่ยนะคะ
อืม
ไม่มีช่องไม่มีรูอะไรให้น้องกลิ้งลอดตกลงไปได้เลย
คือเอาจริงๆมันมีรูแหละแต่คือครอบครัวเนี่ยเขาก็พยายามจะปิดรูทั้งหมดเอาไว้แล้ว
ปิดไปแล้ว
ปิดหมดแล้วนะฮะ
แล้วเด็ก2 เดือนนะคะอย่าว่าแต่ พลิกตัวคว่ำเลยอ่ะน้องผงกหัวยังได้ไม่นานเลยอ่ะน้องกลิ้งไปเองไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะลำดับเหตุการณ์อย่างนี้ก่อนนะคะเรื่องราวเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านรุ่งเรืองนิเวศซอยติวานนท์ปากเกร็ด3แยก9ที่ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีน้องนิคุณนอนอยู่กับยายนะคะแล้วก็เนี่ยบนเบาะสีเขียวๆที่เห็นเมื่อครู่นี้นี่คือคุณแม่อายุ19
อืม
ปีนะคะ น้องหายตัวไปตั้งแต่เช้าเจออีกทีเป็นศพอยู่ใต้ถุนบ้านตอนกลางคืนแล้วที่เจ้าหน้าที่เขามาช่วยกันตามหาน้องเบนซ์พรชัยผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังบ้านหลังเกิดเหตุนี้คุยกับคุณวีนาแม่ของน้องนิคุณบอกว่า คือ แม่ของคุณวีนาก็คือยายของน้องนิคุณนะเนาะนอนเล่นกันอยู่บนเบาะนอนตรงเพิงพักกลางบ้านส่วนเธอเนี่ยทำธุระอยู่กับน้องชายอีกฝั่งหนึ่งของบ้านจากนั้นก็เดินออกมาหาแม่แต่ไม่เจอลูกที่นอนอยู่บนเบาะ แม่เนี่ยหลับไป
ครับ
ก็เลยเนี่ยเบาะนี้นะคะก็เลยถามแม่ว่านิคุณอยู่ไหนปรากฏแม่ก็เพิ่งตื่นขึ้นมาแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ยังยืนยันว่าก่อนที่จะเผลอหลับไปเนี่ยยังนอนเล่นกับหลานอยู่เลย คุณวีนาก็เลยเดินออกในละแวกบ้านค่ะตามหาว่ามีใครอุ้มน้องนิคุณไปเล่นหรือเปล่าแต่ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลยหากันตั้งแต่8 โมงเช้านี่นะคะ บนที่นอนเนี่ยมันจะเหมือนมีคราบเลือดอยู่ด้วย
ครับ
นะคะยังไม่รู้นะคะว่าเป็นเลือดของใครหายังไงก็หาไม่เจอก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจตอนเย็นคือที่ น้องหาย8 โมงเช้าไปแจ้งความราวๆ5 โมงเย็นเนี่ยคุณแม่บอกว่าเพราะคิดว่ามีคนแถวบ้านมาอุ้มเด็กไปเล่นด้วยเพราะคนแถวนั้นก็ชอบมาเล่นกับน้องนิคุณอยู่แล้วแต่ครอบครัวที่ชอบมาเล่นกับน้องนิคุณเนี่ยเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยไม่อยู่ไปต่างจังหวัดกันทั้งบ้านเลยผลสุดท้ายก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความค่ะ
อืม
ส่วนตัวหนูกับน้องหนูน้องชายนะคะ จะนอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีผ้าปิด บังแดดบังอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนลูกหนูจะนอนอยู่กับยายทางด้านอีกด้านหนึ่ง ตอนที่หนูเห็นล่าสุดคือลูกหนูนอนเล่นอยู่กับยาย แล้วหนูกำลังเหมือนจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเข้าไปเล่นกับลูกด้วยอะค่ะพอเดินเข้าไปปุ๊บไม่เจอลูกก็เลยปลุกแม่ว่าลูกหนูไปไหนแม่บอกว่าไม่รู้เมื่อกี้ยังนอนเล่นอยู่เลย ก็เลยวิ่งเข้าไปหาในห้อง นอนพี่สาวคิดว่าพี่สาวจะเอาไป แต่ว่าไม่ได้เอาไปตอนที่น้องหนูไปโรงเรียนหนูถามน้องหนูยังบอกว่าตอนไปโรงเรียนอะยังนี่คุณยังนอนอยู่กับยายอยู่เลยหนูไม่ได้ยินเสียงน้องร้องเลยค่ะ ให้น้องไปถามละแวกบ้าน ว่ามีพี่คนไหนเขาเข้ามาเล่นกับน้องไหมหรือว่า เขาเห็นน้องร้องแล้วเข้ามาอุ้มหรืออะไรไหม ข้างบ้านก็บอกไม่เห็นไม่มีอะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่คือคุณแม่ของน้องนิคุณนะคะอายุ
ครับ
19 ปีเธอก็ยังอยู่ในอาการมึนงงไปหมดไม่เข้าใจว่าลูกอยู่ใต้ถุนบ้านตัวเองได้ยังไง
เด็กหายเช้าเมื่อวานนี้นะครับหลังจากคุณยายเอาเข้านอน
ค่ะ
แล้วยายก็เผลอหลับไปด้วยคือกึ่งหลับกึ่งตื่นตอนให้นมหลานนะครับแล้วน้องนิคุณก็หลับไปแล้วยายก็เนี่ยก็ผล็อยหลับนี่คือคุณยายนะครับคุณวลัยพรอายุ47ปีคุณยายมารู้ตัวว่าหลานหายก็คือคุณแม่น้องเมื่อสักครู่นี้แหละ
แม่เป็นคนมาเรียก
มาถามบอกเอาแล้วลูกหนูหายไปไหน
นี่แล้วเนี่ยคุณยายนอนให้ดูเลยคุณยายยังร้องไห้อยู่เลยนะนอนให้ดูว่า
นี่นอนแบบนี้
นอนเล่นกับหลานแบบนี้ นอนกันไม่คือ <laughs> ไม่ให้หลานตกลงไปข้างนอกอ่ะ
เพื่อความปลอดภัยไม่ให้หลานตกแต่อย่าลืมนะฮะเด็ก2เดือนดิ้นไม่น่าได้
กลิ้งเองก็ไม่ได้
กลิ้งก็ไม่น่าได้คลานก็ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมฮะเอาอย่างนี้คุณผู้ชมหลายคนตั้งข้อสงสัยบอกเอ้าแล้วถ้าเด็กไปเองไม่ได้ต้องมีคนพาไป
ค่ะ
คำถามคือใครอยู่ในบ้านบ้างตอนที่เด็กหายช่วงประมาณ8โมงเมื่อวานเดี๋ยวให้ดูผังตรงนี้นิดหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะเอาแผนผังห้องก่อนห้องของน้องนิคุณนะฮะวันที่หายไปเมื่อวานนี้โดยผังตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะบ้านจะแบ่งออกเป็น2ส่วน
ค่ะ
ส่วนซ้ายเห็นไหมฮะส่วนซ้ายที่แบ่งเอาไว้ที่นอนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งนอนคือแม่น้องนิคุณ
ค่ะ อืม
จะนอนกับเพทายซึ่งเป็นน้องชายของเขาอะแหละลูกคนเล็กของคุณยาย
อายุ9ขวบ
อายุ9ขวบขออภัยเพทาย16 เพทาย16นะฮะเขานอนด้วยกันพี่น้อง
อ้อๆๆ อืม
ส่วนยายกับน้องนิคุณจะนอนห้องฝั่งขวา
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูนะฮะ ฝั่งขวาเนี่ยจะมีคุณยายนอนน้องนิคุณนอนแล้วก็จะมีเด็กอีกคน
น้องอิด
น้องอิดอายุ9ขวบ
ค่ะ
นอนห้องนี้ด้วยเอาละฮะแต่คำถามคือแล้วใครบ้างล่ะอยู่ตอนที่น้องนิคุณหาย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะดูผังตรงนี้นะครับจากข้อมูลการสอบถามของทั้งยายเด็กแล้วก็แม่เด็กบอกว่าณตอนที่เด็กหายมี5คนครับที่อยู่ในบ้าน
ค่ะ
5คนมีใครบ้างครับมีคุณยายแหละครับคุณวลัยพรคุณแม่คุณวีนานะฮะน้องเพทายก็คือน้องคุณวีนาอีกทีนึงก็เป็นอาเด็กพูดง่ายๆนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีน้องอิดวัย9ขวบก็เป็นอาเด็กเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็คนสุดท้ายก็คือน้องนิคุณที่เสียชีวิตนั่นเอง
อืม
คุณผู้ชมฮะประเด็นนี้คุณยายบอกว่าก่อนที่น้อง จะเอาไปนอนแล้วให้กินนมอ่ะ
ค่ะ
แล้วยายก็ไปนอนเฝ้าอ่ะคุณยายบอกว่าตอนแรกน้องตื่นมาประมาณสัก7 โมงได้
อืม
น้องอึ
ค่ะ
แล้วก็หิวนมก็ร้องไห้กระจองงอแงหลังจากนั้นเลยใช้น้องอิดเนี่ยเด็กวัย9ขวบอุ้มน้องนิคุณไปล้างก้น
ดูไทม์ไลน์ไหมคะ มีไทม์ไลน์ในช่วงเวลา การหายตัวไปของน้องนิคุณเนี่ยนะคะ6 มิถุนายนก็คือวันนี้เริ่มกันตั้งแต่ 7:30 น
ครับ
ได้ข้อมูลจากครอบครัวว่าน้องนิคุณร้องหิวนมแล้วก็ถ่ายหนักด้วยอาการก็คือไม่ค่อยสบายตัวพอหลังจากนั้น 8 โมงน้องอิดนะคะก็คือมีศักดิ์เป็นน้องชายคนเล็กของแม่
เป็นอาเหรอฮะเป็นอาเด็ก
เป็นอาเอ๊ะเป็นน้าน้องแม่ใช่ไหมคะก็เลยอุ้มน้องนิคุณเนี่ยไปล้างก้นนะคะ จากนั้นคุณยายก็ชงนมแล้วก็พาน้องนิคุณเข้านอนตรงเบาะที่เราเห็น
ครับ
คุณยายบอกว่าประมาณ15นาทีนับตั้งแต่8โมงจนถึง 8:15 นะคะที่กล่อมน้องนิคุณนอนให้กินนมแล้วคุณยายก็เคลิ้มเคลิ้มไปด้วยอ่ะมันยังเช้าอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วคุณแม่ ก็เดินมาหาถามว่านี่คุณหายไปไหนคุณยายบอกแค่ช่วงประมาณ15นาทีนั่นเองที่ยายเคลิ้มๆอ่ะ
คือ สลึมสลือยังไม่ได้หลับดีอะฮะแต่กึ่งหลับกึ่งตื่น
ไม่รู้เลยว่านี่คุณหายไปได้ยังไงแล้วแม่ก็เดินถามข้างๆบ้านนู่นนี่ใครอุ้มไปหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้จนเริ่มเอะใจก็คือช่วงบ่ายอ่ะคือมันหลายชั่วโมงแล้วนะคะ
มันนานเกินไป
มันนานเกินไปแล้วค่ะเป็นเกือบ10ชั่วโมงค่ะถึงได้เริ่มออกค้นหาแล้วตัดสินใจแจ้งความตอน5โมงเย็นเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันลงมาค้นหาเนี่ยเอาไฟฉายส่องกลาดไปดู เจอศพน้องอยู่ตรงใต้ถุนบ้านในลักษณะนอนเนี่ยหงาย
แข็งแล้วอ่ะ
ช่วงบนจมลงไปในน้ำคลำ
ครับ
นะคะแล้วก็สองขาเนี่ยชี้ขึ้นมาด้านบนคือส่องไฟไปเนี่ยเจอแต่ขาเด็กชี้ขึ้นมา
ฮะซึ่งจากไทม์ไลน์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะกลับมาตรงที่คุณยายนะฮะคุณยายบอกว่าให้น้องอิดวัย9ขวบไปล้างก้นน้องนิคุณ
ค่ะ อือฮึ
ล้างเสร็จปั๊บก็เอามานอนดูดนมนอนอ่ะอยู่ตรงข้างๆยายแล้วยายก็เฝ้าเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ถามว่า
อ่าฮะ
คนในบ้านเกี่ยวข้องไหมคุณยายบอกไม่น่าเกี่ยว
คุณยายไม่ได้สงสัยคนในครอบครัวเลย
ไม่ได้สงสัยเลยแต่เด็กตกไปได้ยังไงนี่ก็ยังเป็นคำถามอยู่นะฮะฟังเสียงคุณยายนิดหนึ่งครับ
มีของเล่นอะไรที่น้องเขาชอบเล่น
หนูอยู่นี่นอนไม่นั่งหนูนอนค่ะ แล้วหมอเขาเอาตัวเล็กนอนอยู่บนที่นอน เห็นค่ะเพราะหนูเห็นอยู่ว่า ใช่หนูเห็นอยู่หนูยังเห็นว่าเขากำลังนอนดูดนมแล้วก็ใกล้จะหลับ นะเขาแค่ร้องแค่แป๊บเดียวเด็กร้องปกติถ้าร้องแหกปากเสียงดังไม่มีค่ะนี่คือความสงสัยของหนูมันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะหนูไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับหลานของตัวเอง มันเร็วไปพี่มันเร็วไปจริงๆอะหนูเลี้ยงมากับมืออะ เนี่ยหนูยังทำใจไม่ได้เลยหนูเห็นเสื้อผ้าของเขาหนูยิ่งคิดถึงเขา
ย้ำกันอีกทีสำหรับบ้านที่น้องนิคุณอยู่เนี่ยนะคะ จะบอกว่าลักษณะมันเหมือนเป็นเพิงอะเพราะว่าด้านหน้าค่ะมันไม่มีประตูมันปิดล็อกอะไรไม่ได้เลยคนเดินผ่านไปก็คือเห็นเลยมองเข้าไปในห้องมันเป็นเพิงพักพื้นไม้กระดานที่มีเสื่อน้ำมันปูทับอีกทีหนึ่งแล้วก็ด้านล่างก็คือเป็นเสาไม้ที่ปักลงไปในน้ำซึ่งมันก็คือน้ำคลำมีขยะลอยฟ่องอยู่เนี่ยนะคะจุดที่เป็นช่องว่างระหว่างพื้นดินปักต่อกับตัวบ้านแล้วก็มีแผ่นหลังคากระเบื้องปิดทับไว้นะคะด้านหลังบ้านก็เป็นป่ากก
ครับ ครับ
ช่องอะไรก็ตามตรงบริเวณตัวบ้านที่น้องจะหล่นลงไปได้เนี่ยครอบครัวเขาได้เอาข้าวของเอาอะไรไปปิดปะเอาไว้หมดแล้ว
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะแต่จากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ขออนุญาต ต้องสอบถาม
ค่ะ
นะฮะอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยขออนุญาตต่อสายสดพูดคุยกับทางอาจารย์กฤษณพงศ์ฟูตระกูลนะครับอาจารย์นักอาชญาวิทยานะฮะซึ่งวันนี้ก็น่าจะมาไขข้อข้องใจได้บางส่วนแล้วกันในมุมมองของนักอาชญาวิทยานะฮะสวัสดีอาจารย์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกิติกร คุณอุมาพร ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ครับ อาจารย์ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาละฮะคร่าวๆข้อมูลคือเราก็ไม่ได้อยากจะไปกล่าวหาคนในครอบครัวนะฮะแต่ว่าถ้าในกรณีว่าครอบครัวเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะตกไปจากช่องใดช่องหนึ่งในมุมมองของนักอาชญาวิทยานะฮะอาจารย์ฮะมันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบอื่นที่ทำให้เด็กตายได้ครับ
จริงแล้วดูแล้วก็น่าจะมีเรื่องของความประมาทหรือการเจตนาเป็นหลักนะครับ
ครับ
ประมาทหมายความว่า คนที่อยู่ใกล้ชิดกับน้องไม่ว่าจะเป็นคุณยายคุณแม่ หรือคนในบ้าน ในช่วงเวลานั้นทำอะไรอยู่
อืม
นะครับหรือเจตนาคือมีส่วนทำให้น้องตกลงไปจนเสียชีวิตหรือไม่
ค่ะ
ตรงนี้จะบอกได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับการตรวจสถานที่เกิดเหตุ
ครับ
การชันสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต ก็จะดูว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายปรากฏอะไรอยู่บ้างไหมนะครับหรือว่าเสียชีวิตจากสาเหตุใดกันแน่นะครับประการต่อมาคือ การสอบปากคำบุคคลที่อยู่ในบ้านทั้งหมด เฉพาะเท่าที่ทราบ ทางคุณยายบอกว่า ให้น้องไปทำความสะอาดว่า น้องที่คุณอาจจะถ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้นมแล้วก็มีการหลับไป
อืม
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้ามีการสอบปากคำโดยแยกกันสอบผมว่าข้อเท็จจริงบางส่วนน่าจะปรากฏขึ้น เพราะโดยปกติเวลาตำรวจเขาทำการสืบสวนสอบสวนคดีอาชญากรรมนะครับและมีการแยกสอบปากคำ บุคคลที่อยู่ในช่วงเวลาหรือใกล้เคียงกับการเกิดเหตุเนี่ย
ค่ะ
มักจะได้ข้อเท็จจริงบางอย่าง
อืม
ถ้าเกิดมีการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นก็จะพบว่าข้อเท็จจริงเหล่านั้นที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมีความแตกต่างกัน นอกเหนือจากนั้น
อืม
อาจจะใช้พยานหลักฐานอย่างอื่นที่จะไปดูความเชื่อมโยงเช่น การสนทนาระหว่างคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตหรือคุณยายของน้องที่เสียชีวิตร่องรอยการสนทนาเช่น เนี่ยอึดอัดคับข้องใจ อาจจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจไหม
อืม
ครับ
หรือว่าน้องร้องบ่อยไหมซึ่งอาจจะสะท้อนหลายๆอย่างพิสูจน์เจตนามูลเหตุแรงจูงใจถ้ามีการเจตนาจริงนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งอาจจะไปดูพฤติกรรมการแสดงออกอย่างบางอย่างก่อนหน้านั้นที่น้องจะเสียชีวิตเช่น
อืม
คนข้างบ้านอาจจะได้ยินเสียงการทะเลาะเบาะแว้งของคนในครอบครัวไหมหรือมีการบ่นหรือเปรยอะไรไหมว่าน้องทำไมร้องบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นการบ่งบอกได้ครับว่าตกลงคนในครอบครัวอาจจะรู้สึกอึดอัดไหมที่มีน้องหรือเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจไหมหรือเป็นเรื่องของความประมาทซึ่งตรงนี้
อืม ค่ะ อืม
จะทราบละเอียดได้ต้องอย่างที่นำเรียนไปครับอาศัยความเชื่อมโยงจากหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
อาจารย์ฮะ ตรงนี้ผมขออนุญาตกลับมาตรงที่เด็กวัย2เดือนเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมครับที่เด็กจะกลิ้งหรือคลานแล้วก็ ไปตกบ้านอ่ะแล้วก็ตกน้ำครำเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้ฮะอาจารย์
อืม
คือโดยหลักเท่าที่เราทราบกันดีนะครับ เด็ก2 เดือนก็เหมือนกับยังทารกอยู่นะครับ
ครับ
โอกาสที่จะช่วยตัวเองอะไรนี้ไม่มีอยู่แล้ว นะครับต้องมีผู้ดูแลเช่นหมายความว่าถ้าจะคลานได้เนี่ยโดยหลักทางการแพทย์ผมว่าน่าจะยังคลานไม่ได้นะครับ
อืม
ค่ะ
มา2 เดือนนั่นหมายความว่าถ้าอยู่ก็คือต้องดูว่าน้องอยู่ตำแหน่งไหนของบ้าน
อืม
แล้วก็ผู้ดูแลปกติดูแลอย่างไรของน้องเพราะโดยปกติจะทราบดีนะครับว่าถ้าอย่างเด็กทารกดูแลตัวเองไม่ได้ถ้าคนในบ้านจะหลับก็มักจะเอาน้องใส่ในเปลอย่างนี้สมมตินะครับในกรณีทั่วๆไปนั่นหมายความว่าโอกาสที่น้องจะตกลงมาเนี่ยก็จะยากแต่กรณีนี้มีความแตกต่างตรงที่บ้านเนี่ย อยู่บริเวณน้ำคำถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับอยู่บนน้ำคำเลย
แล้วก็โอกาสที่ต้องไปดูว่าจุดช่องโหว่ ของบ้านว่าตามพื้นกระดานเนี่ยมีตำแหน่งใดบ้าง ถ้าคนในครอบครัวให้การว่ามีแต่ได้อุดช่องโหว่ไว้หมดแล้ว ตรงนี้ก็ยังเป็นข้อสงสัยตามมาอ้าวแล้วน้องจะตกไปได้ยังไง
อืม
ค่ะ
ครับตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่การ ซักถามสอบปากคำคนในบ้านด้วยครับ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะอาจารย์กฤษณพงศ์สำหรับข้อมูลในเบื้องต้นนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะฮะอันนี้คือในมุมมองว่าหลังจากเนี้ยแนวทางในการสืบสวนสอบสวนคดีนี้เนี่ยตำรวจเขาจะทำกันยังไง นี่นะฮะ
อาจารย์ก็คือให้น้ำหนักกับพยานแวดล้อมนะคะการสอบปากคำข้อมูลที่จะนำมา สู่คำตอบนะคะว่าน้องตกลงไปใต้ถุนบ้านได้ยังไงเอาอย่างนี้เราสรุปให้อีกทีนึงนะคะบ้านหลังนี้มีคนอยู่ทั้งหมด5คนแต่ในช่วงเวลาเกิดเหตุที่น้องหายตัวไปเนี่ยอยู่แค่4คนหนึ่งที่ไม่อยู่เนี่ยที่ยังไม่ทราบข้อมูลว่าอยู่ที่ไหนในตอนนั้นก็คือน้อง
ครับ อืม
อายุ16 นะคะที่มีศักดิ์เป็นน้าชายของน้องนิคุณไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วก็ทีมข่าวเนี่ยไปสอบถามกับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกเพิงพักที่เกิดเหตุนะคะบอกว่าครอบครัวเนี้ยเพิ่งจะมาอาศัยอยู่ในซอยได้ประมาณเดือนกว่าๆมักจะมีวัยรุ่นคนอื่นๆเข้าออกบ้านเยอะเสียงดังโวยวายถึงตีหนึ่งตีสองชาวบ้านก็เอือมระอาเพราะว่านอนไม่ได้บางครั้งก็เบิ้ลรถเสียงดังประเด็นที่น้องนิคุณเสียชีวิตผู้สื่อข่าวเราไปถามว่ามีอะไรผิดสังเกตบ้างไหม
ครับ ครับ
นะคะชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเขาบอกว่า เด็กเล็กอะเนาะก็ร้องไห้อยู่แล้วร้องดังแล้วก็ตอนเด็กร้องไห้ได้ยินเสียงคนตะโกนด่าเด็กซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนด่าแต่ด่าแบบหยาบคายด้วยภาษาวัยรุ่น รำคาญที่เด็กร้องไม่หยุดร้องทั้งวันชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงคนตะโกนด่าเด็กเนี่ยเป็นคนในบ้านเด็กไหมหรือคนอื่นหรือเปล่าแต่ได้ยินเสียงคนตะโกนด่าเด็กตอนเด็กร้องไห้จริงๆค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือ
อ๋อคนในหมู่บ้านเขาแบบคล้ายว่า วัยรุ่นนะเนาะคนเข้าออกเยอะแบบพลุ่งพล่านอะไรเงี้ยแล้วก็เสียงดังโวยวายตีหนึ่งตีสองก็ไม่นอนกันเข้าออกตลอด24แล้วก็เบิ้ลรถเสียงดัง เขาก็เลยไม่ชอบเพราะเขาไม่ได้หลับได้นอน
ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยเราเคยได้ยินเสียงเด็กร้องหรือว่าอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อไม่เพราะว่าบ้านป้าอยู่ไกลลูกแต่ถ้า หลังติดกันนะเขาจะได้ยินเขาบอกเด็กร้องทั้งวันเลยแล้วเขาก็ได้ยินเสียงมี เราก็ไม่รู้ว่าเป็นแม่หรือเป็นใครเนาะด่าด่าแบบ ไอ้นี่อะที่เขาเล่าให้ฟังนะก็คือแบบรำคาญอะไรอย่างเงี้ยที่เด็กก็ร้องแบบไม่หยุดไม่อะไรเงี้ยแต่ทีนี้เด็ก2 เดือนเราเข้าใจมันต้องร้องอยู่แล้วเนาะเราเข้าใจทีนี้ เขาบอกเขาร้องทั้งวันเลยเด็กเนี่ย ไม่แทบไม่หยุดถึงหยุดก็คงนอนอะไรเงี้ยแต่เราเข้าใจเพราะเราเคยมีลูกเล็กเนาะว่าเด็กมันต้องร้องเป็นธรรมดาเด็ก2 เดือน3 เดือนนี่เด็กจะอ้อนตลอดพ่อแม่แทบไม่ได้หลับได้นอนคนข้างบ้านเขาออกมาพูดแล้วว่าได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ประมาณ7 โมงกว่าๆไม่ถึง2 โมงร้องดังมากเขาบอกร้องผิดปกติเลย อันนี้เขาพูดมานะ
แล้วก็ปิดท้ายเรื่องราวของน้องนิคุณที่เรายังไม่ได้คำตอบว่าน้องตกลงไปข้างล่างใต้ถุนบ้านได้ยังไงเนี่ยนะคะดูพัฒนาการของเด็กอายุ2เดือนไหมคะ
ครับ
เด็กทารกวัย2เดือนเขาเริ่มเรียนรู้ร่างกายตัวเองแล้วค่ะจะชอบถีบขายืดแขนหันหน้าหันหลังพลิกตัวไปมาได้แล้วนะคะเริ่มบังคับศีรษะแบบงนเงนไปมาได้ตอนนอนนะคะเงยขึ้นได้45องศาเพื่อมองสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวได้แต่ว่าไม่นาน 2-3 นาทีถ้าจับน้องนอนคว่ำน้องพลิกเองไม่ได้นะคะพ่อแม่จับน้องนอนคว่ำน้องจะผงกศีรษะได้ประมาณ45องศาแต่ก็ได้ชั่วครู่แล้วก็น้องนอนคว่ำตะแคงลงไปถ้าจับนั่งจะเป็นยังไงโดยมีผู้ใหญ่ประคองอยู่
ครับ
ศีรษะจะตั้งขึ้นค่ะแต่ว่าก็ยังโงนเงนอยู่ดีคือยังไม่สามารถที่จะทรงตัวได้เลยนะคะสำหรับทารกวัย2เดือน
ครับ
และถ้าไม่ได้ดั่งใจรู้สึกไม่สบายตัวจะแผดเสียงร้องลั่นบ้านอยู่แล้วเด็กวัยนี้
เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้สรุปได้เลยว่า เป็นไปไม่ได้ที่น้องจะคลาน
ที่น้องจะ หล่นไปเอง
แล้วไปตกน้ำถ้าน้องโตกว่านี้ไม่แน่
ค่ะ
แต่ถ้าน้อง2เดือนเป็นไปไม่ได้นะครับหลังจากนี้ต้องไปรอดูนะครับว่าวิธีการสืบสวนสอบสวนของตำรวจจะว่าอย่างไง